เรียงหน้ากระดานนะครับ ครับก็เพื่อเป็นเกียรติให้กับผู้วายชนนะครับซึ่งท่านเป็นจิตอาสานะครับ เอ่อ เป็น จิตสาธารณประโยชน์นะครับเป็นจิตสาธารณะนะครับจิตอาสานะครับซึ่งเป็น งานในชีวิตที่ท่านรักมากนะครับ ทั้งหมด ตรง กลับหลังหัน ทำความเคารพศพ ทั้งหมดทำความเคารพศพพร้อมกัน ทั้งหมดตรง กลับหลังหัน ก็ไม่ได้ซ้อมมานานนะครับ ไม่ว่ากันนะครับ ครับขออนุญาตแนะนำนะครับ ท่านอปพรดังนี้นะครับ ท่านแรกนะครับนายสมบูรณ์ภูมิพันธ์นะครับประธานอปพรอบตสะเยา ท่านที่สองนะครับนายคำภูบันไดทอง ท่านที่สามนายกึ่งพุทธการ ท่านที่สี่ นางสาวเหลืองบุญยิ่ง ท่านที่ห้านางสาว ฉลองเทาสิริ ท่านที่หกนางสาวขวัญใจทุมทัน ท่านที่เจ็ดนายอนุวัฒน์ภาริน ท่านที่แปดนายสวัยเยาวนิช ท่านที่เก้านายพรพันธ์พรหมลีธา ท่านที่สิบนายแดงธรรมา ท่านที่สิบเอ็ดนายปรึกนาคยอง ท่านที่สิบสองนายผุยพันทอง ท่านที่สิบสามนายสมคิดโทศก ท่านที่สิบสี่นายสิงห์ทองเกลี้ยง ท่านที่สิบห้า นายสายดวงเล็ก และท่านที่สิบหกนายบรรจงวงจันทร์สาร ทั้งหมด แถวตรง ตามระเบียบพัก ให้อปพร ทั้งสี่ท่าน ได้ปฏิบัตินะครับอยู่บนเมรุสี่ท่านและที่เหลือแยกย้าย กัน คอยอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนที่มาในงานนี้ ทั้งหมดตรง ตามระเบียบพัก แยกย้ายกันปฏิบัติหน้าที่ขอบคุณมากครับ